สุขภาพแข็งแรงที่ท่ารถ
สุดอ่ะมันนี้อร่อยมากจริงจังกันละนะคะเราจริงจังกันละ เพราะว่าอันนี้น่ารัก นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้นะคะหมวยอยู่แม่สอดเนาะแล้วก็จะต่อรถไปจากแม่สอดไปตากอีกทีนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้หมวยจองตั๋วออนไลน์แล้วจากตากไปเชียงใหม่นะคะ ทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าการเดินทางในครั้งนี้เราจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหมวยเดินทางไม่ค่อยบ่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็พอมาเดินทางอะมันก็จะเกิดการแบบอ้วกบ่อยมากๆตอนนั้นจำได้นะคะ ทุกคนเดินทางจากเชียงใหม่ไปตากดิฉันค่ะอ้วก4ถุงนะคะ คนเดียวไปเลยเหมาๆนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ออกบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้หมวยตื่นประมาณตี 5นะคะ ทุกคนแล้วก็อาบน้ำหุงข้าวอะไรเงี้ยทุกคนให้พ่อแม่นะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7 โมงนะคะ7 โมงตรงเลยนะคะ แล้วก็ออกจากแม่สอดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปท่ารถของจังหวัดตากนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ถึงเมืองตากไปที่เรียบร้อยละหมวยได้ไปขึ้นตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขึ้นตั๋วเนี่ยเขาจะจอดที่ลำปางใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็เขาก็จะให้เรากินข้าวฟรีเพราะมันมีคูปองฟรีอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็แวะกันที่เขื่อนนะคะ เพราะว่าหมวยมีรอบรถประมาณ เที่ยงนะคะถึง5 โมงนะคะ ที่เชียงใหม่แล้วก็เราก็จะไปต่อรอบรถต่อนะคะตอนอ๋อแล้วก็ค่าตั๋วรถนะคะ จองผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ ทุกคนจากแอปออนไลน์ Google ได้เลยนะคะ หมวยเสียประมาณ 371 บาทนะคะ ทุกคนค่ะจองได้เลย ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนเป็นวินทัวร์นะคะ ก่อนที่เราจะไป ดูตั๋วรถนะคะ ก่อนที่เราจะไปขนส่ง เราจะให้ทุกคนนะมาดูว่าวิวที่นี่นะคะ เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันอากาศชื้นเนาะฝนตกมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน แนะนำตัวหน่อยค่ะ แนะนำตัวให้คุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
บังออนค่ะ คุณแม่บังออนนะคะ
ทางกับข้าววันนี้ทำอะไรกินคะวันนี้
ตำมะโนนแคบหมูจ้า
นี่จ้า วันนี้ทำมาไหนกันเจ้า
มาส่งลูกสาว มาส่งพยาบาลน้อยขึ้นรถที่ท่ารถ
ตอนนี้ทำอะไรคะ มาเที่ยวตรงไหน
มาเที่ยวรอเวลา
<laughs>
รถออกรอบเที่ยงวัน
มาอีกแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่บอกว่าจะไป ท่ารถนะคะ จะไปขนส่งเนาะ อ่ะเป็นไง มาต่อกันที่ พระเจ้าตากสินเนาะทุกคนมาไหว้พระนะคะ มาขอบุญทำบุญกันนะคะ ก่อนที่จะกลับไปเรียนนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายนะคะ ร้อนไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็เอาฝนมันเพิ่งหยุดตกนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลย นะคะ เดินไปเลย บรรยากาศดีมากนะทุกคนแต่ว่าแดดอะเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคนมีอะไรบอกท่านผู้ชมไหม
มาทำบุญขอพรพระเจ้าตาก ให้ปกป้องรักษาตลอดปลอดภัยทุกทิศทางจ้า
อันนี้จะเป็นน้ำมนต์นะคะ ที่เขาเชื่อว่าถ้ามาที่นี่นะคะ ทุกคนก็ต้อง เนาะความเชื่อเนาะ
ความเชื่อ
นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปขนส่งแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ 11:30 แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เรามีรอบรถเนี่ยประมาณเที่ยงถึง 5 โมงที่นู่นเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขนส่งเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เลือดเปื่อยมาเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ เราจะกลับไปที่ขนส่งกันเลยนะคะ ทุกคน มาแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่หายกันไปนานเลยนะคะ ทุกคนไม่ใช่อะไรหลับตลอดทางเพราะว่ากินยานอนหลับ กินยา แก้เมานะคะ ทุกคน2เม็ดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือขึ้นหอพักห้องพักเรียบร้อยละตอนนี้ก็แต่งตัวจะไปกินบุฟเฟ่นะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวก็ไปดูเลยว่าเราจะไปกินร้านไหนนะคะ ในเชียงใหม่นะคะ ทุกคน2วัน1คืนเริ่ม เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคนที่มากินแล้วก็ของเนี่ยเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคนเนี่ยมีโดนัทกุ้ง ด้วยนะคะ แล้วก็มีไก่กรอบด้วยอร่อยน่าจะอร่อยนะเดี๋ยวจะลองชิมกัน นี่ทุกคน มื้อนี้อ้วนนะคะ กินนะ แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยเขามีแบบอันนี้ด้วยเนย แบบนี้ปกติที่อื่นนี่เขาจะมีแบบเป็นมันใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เขามีแบบเนยแบบหอมมากทุกคนเนื้อ นี่เลย น่ากินมากน้ำจิ้ม เมื่อกี้ลืมหยิบน้ำจิ้มมานะคะ ทุกคนนี่ น้ำจิ้มของเขานะคะ ก็จะมีเป็นซีฟู้ดแล้วก็ซุป อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มหม่าล่านะคะ แล้วก็นี่จะเป็นน้ำมันงานะคะทุกคนไปค่ะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ทุกคนวาร์ปไปเลย อาหารอร่อยมากไป อันนี้มุมของหวานนะคะ ทุกคน โอ้โห อันนี้จะเป็นขนมถ้วยเนาะ นี่ขนมถ้วย
มาอยากอยู่ตรงนี้แป๊บนึง
เป็นไอติมนะคะ ของหวาน ที่สุดอ่ะ
คนนี้อร่อยมาก
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปละ เพราะว่าตอนนี้อิ่มมากๆนะคะ ทุกคนทั้งของคาวของหวานแนะนำเป็นร้านนี้เลยแล้วอ๋อแล้วก็ร้านเขาเนี่ยรับสแกนเป็นคนละครึ่งด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้เสียไปคนละ299นะคะ ทุกคนใครที่สนใจอยากจะกินร้านเนื้อแบบเนื้อล้วนๆเลย ที่นี่มีฮาลาลด้วยนะคะ ทุกคนมาได้เลยนะคะ ทุกคนร้านนี้เลยบรรยากาศดีด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะกลับห้องไป เอ้ย เดี๋ยวเราจะไปเดินคลองแม่ข่ากันก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลองแม่ข่าเลยไป ที่คลองแม่ข่านะคะ เขินค่ะทุกคน คนเยอะอยู่ปะเราก็จะเดินไปเลย นี่น้องหมา ตลาดก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็จะพามาเดินนี่ ถ้าใครที่แบบอยากจะมาเที่ยวก็ให้มาแบบเช้าๆหน่อย เอ้ย ไม่ได้เช้าขนาดนั้นหมายถึงว่า ให้มาแบบว่าไม่เกิน4 ทุ่มอ่ะเขาจะมีแสงมีอะไรขายเยอะแยะไปหมด แต่ว่าตอนเนี้ย เรามาเขาก็น่าจะปิดเริ่มปิดกันละนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนจังหวัด เชียงใหม่นี่แหละทุกคน ส่วนมากนี่นักท่องเที่ยวจะมาเยอะนะคะ ทุกคน คลองแม่ข่าแบบนี้เลย แต่ว่าบรรยากาศดีนะ แล้วก็อันเนี้ยเรามาเป็นเดือนพฤศจิกใช่ไหม เดือนพฤศจิกนะคะ แล้วก็มันเริ่มอากาศแบบเริ่มเย็นแล้ว แต่ว่าถ้าจะเย็นจริงก็จะน่าจะเป็นสิ้นปีเลย <laughs> ปกติถ้ามันไม่เกิน4 ทุ่มอ่ะ มันก็จะสว่างกว่านี้นะคะ นี่เลย คนก็แบบไม่มีอะไรมากเลย นี่ก็เดินมาสักพัก <laughs> ไม่รู้ทำอะไร นี่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะกลับห้องพักแล้วนะคะ แล้วก็มาดูว่า day 2พรุ่งนี้เรามีทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า หอของเราเนี่ยมันมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปนอนแล้วเพราะตอนนี้ง่วงมากๆค่ะ ทุกคนง่วงมากๆ เราเดินทางตั้งแต่เช้าแล้วทุกคนไม่ได้นอนเลย เราเล่น จริงจังกันละนะคะเราจริงจังกันละ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเราจะกลับหอแล้วก็มาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน day 2สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น day 2 นะคะ หลังจากที่เรานะคะเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วอ๋อโรงแรมนะคะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ จะมีเป็นข้าวต้มไก่นะคะ ทุกคน แล้วก็มีขนมปังใส่แยมนะคะ แล้วก็มีพวกเป็นชา แล้วก็กาแฟนะคะ ทุกคน เดี๋ยวระหว่างทางนะคะ ทุกคน คือมันก็ไกลเนาะ มันจะอยู่แถวแม่โจ้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นสถานที่ที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ ก็คือมีแผนว่าอยากจะวาดภาพระบายสีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหมวยจะทิ้ง นี่ทุกคนตรงนี้น่ารักมาก เลยนะทุกคนนี้จะมีผ้าแบบนี้ด้วย แล้วก็มีแบบนี้ด้วย ให้วาดนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ราคาก็จะติดประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าดิฉันอยากระบายสีแบบนี้ แบบนี้มันน่ารักมากเลยทุกคน จริงไหมว่าไหม เอาแบบนี้ดีไหมอ่ะ ได้มาเป็นตัวนี้นะคะ น่ารักมาก
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉัน
เพราะว่าอันนี้น่ารัก
ไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่า
มากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่อยู่ ชมพวกเราอยู่ชมกับพวกเรานะคะ ได้ถึงตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ปิดคลิปละ ถึงเวลาต้องพักผ่อนแล้วนะคะ ทุกคนอ้อทุกคนแล้วก็หมวยจะบอกนะคะว่าช่วงสิ้นปีน่ะสิ้นปีนี้นะคะ ทุกคนวันที่เดือนที่ 12 วันที่ 29 นะคะ ทุกคนจะเป็นวันเกิดของหมวยนะคะ แล้วก็หมวยเนี่ยจะไปเขาน์ดาวน์ซึ่งบอกเลยว่าสถานที่จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนค่ะรอติดตามแล้วก็รอชมได้เลย คนที่อยากจะให้ทำคลิปแนวไหน แล้วก็คลิปท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ก็จบกันไปแค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวหมวยจะถ่ายบรรยากาศบนรถให้ดู แล้วก็หมวยจะทิ้งบรรยากาศที่เชียงใหม่ให้ดูนะคะ ในยามค่ำคืนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย